เอาหวัดดีค่ะกันเร็ว หวัดดีค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel อีกแล้วค่ะ มื้อนี้นางหายไข้แล้วเลยสิพานางออกไปดูทุ่งนาสักกันหน่อย ไปดูตุ๊บเท่งทำไมล่ะลูกมา มา เดี๋ยวตุ๊บเท่งก็เหยียบเชือกใส่ขี้ตมมันไม่เห็นเหรอ อายุ <laughs> อายุ
เรียกกระทิงของมาไป
วัว กระทิงทองนอนอยู่นั่น
กระทิงของแล้วอ่ะ กูแม่ไหนบอกว่ามันออกขอบ
ก็นี่แหละนี่มันออกข้อเห็นมัน
ที่
จ้ะ ไป
ตัวไหนตัวแม่หรือตัวลูก
หายไข้แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปโรงเรียนจ้า
แม่เอาตีกล้องไปตั้งไหน อุ้ย แม่เป็นตำรวจนะเป็นคน
นางบอกปุ่นไปเบิ้งพญกาหุ่นยางไปเบิ้ง ไปดูข้าวสิมันงามบ่
แม่ ลาที่กู
อยากติด ลองบูทใหม่ ดูซิบูทใหม่จะลงน้ำได้ไหมไป ตอนนี้5 โมงจะ6 โมงแล้วพี่น้อง
ไหน
เบิ้งแดด แดดจน5 โมงจะ6 โมงแล้วดูยังแดดตึ้งลึ่งอยู่เลยพี่น้องจ้า
อันนี้ตัวนี้หยัง
อันนี้เขา ต้นน้อยนาลูก
ไม่หยังมันทำมัน
ไม่ได้พานางออกมาเล่นทงนาโดนเหรอพี่น้อง
อันนี้ต้นนี้หยัง
ต้นตาล
ต้นตาลมันกินได้ไหม
ต้นตาลถ้ามีลูกก็กินได้
มันเป็นอย่างไร
ไป เลาะทุ่งนายายกาบที่มีอะไรมั่งโอ้ยอย่าลงไปน้ำข้าวเขียวขจี
แม่
ฮะ
มันบอกว่า ลองลงไป
ไปเดินเดินไปตามคันนาเห็นไหมนะพ่อยีกาใส่เบ็ดอยู่น่ะ โอ้โหข้าวยายกาบ
ลงไปได้ไหมนาเนี่ย
เขียวเชียวอุ่ม
ลง
โอ้ยเบิ่งแดดพี่น้อง แดด5 โมงแรง5 โมงจะ6 โมงแล้วจ้ะ
แม่หลายต้องซื้อค่ะ
เดี๋ยว โอ้โห ฮักนอกตำรา หญ้าก็บ่รู้จักมาเกี่ยว
บอกว่าแม่ บอกว่าแม่ลองแม่บอกว่า ก่อนรู้ว่าลองลงน้ำดูแม่ก็ไม่
ลองลงน้ำไม่ได้ลูก เราเดินใส่มาเงี้ยนางอยากเอาบูทลงน้ำพี่น้องแต่บูทสั่นลงบ่ได้มันต้องใส่บูทยาว
แม่คือว่าถือบูนยาวมาให้
เอาบูทยาวเด็กยังไม่มีลูกเขายังไม่ทำออกมา โอ้ยน้ำใหญ่กาบล้น
แม่ค่ะบุตรสีชมพูมีขันยาวเด็แม่พูดสีชมพู
จ้า โอ้ใครใส่เบ็ดเนี้ย
นี่
ไม่มีเหยื่อเลย
แล้วใครไหนเดินไปอยู่
พ่อใหญ่กลา บักงาปักบอก โอ้โหข้าว อันนี้ข้าวนาดำ อันนี้ข้าวนาหวาน ดูสิพ่อใหญ่กบทำไมไม่มาเกี่ยวหญ้าออกเนี่ย อันนี้แดดตอน5 โมงแลงนะพี่น้อง กระโดดจึกลึงจึกลึง
ต้องคิดตรง
<laughs> เห็นบ่ถ้าใส่รองเท้าบูทนี่ขี้ตมจะบ่เปื้อนเข้าใจบ่
ใจ มันกัดมะเฟือง
จ้ะ ไปทางไหนไปทางนั้นบ่
ทางนั้นอันนี้จะแบบ
หึ มังงาบ่ โอ้โหข้าวยายกาบสวยงาม
มันยาวโคตร
จ้ะ
มันยาวเกินไป
ข้าวยายกาบสวยสวย ข้าวงามบ่พี่น้องอันนี้ข้าวพญกา อันนี้นาสองทุ่ง นาสองทงนี่ติดกันนี่ให้เบิ้งเด้อจ้ะฝั่งหนึ่งเขียวฝั่งหนึ่งเหลืองจ้ะ ฝั่งหนึ่ง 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 ฝั่งหนึ่งใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคนเขียวอีกฝั่งหนึ่งใส่ปุ๋ย ชีวภาพอะไรไม่รู้จำไม่ได้ของพญิกา อันนี้คนเขียว อันนี้ปุ๋ยชีวภาพทั่วไป ไปแล้วพี่น้อง นางหายไข่ไหมก็เลยพาออกมายางเล่น เสียงอะไร เสียงอะไรคะ โอ้โหน้ำพยีกาไหล เสียงน้ำไหลพี่น้อง อู้บ่ได้ออกมานะโดนพี่น้องเอ้ย มึงดู มีบางงาบ่เนี่ยลูก อันนี้นาดำยายไม่เหยียดสุก มาเดินเล่นจ้า ไปแล้วไปแล้ว เห็นพญิกาเรียนไปละ มาชมทุ่ง
แม่ชุดนี้ไม่กันหมกยาได้
เหรอ
ชุดอันอื่นน่ะมันกันไม่ได้
เหรอ นางบอกว่าสุดนางน่ะกันบางยาได้พี่น้อง มันเนียนอยู่ โอ้โหใส่ตรงเหรอ หญ้านี่บ่คิดสิเกี่ยวออกบ่
ให้การทำสะพาน
จ้ะ
นั่นเด็กเถียงนาหน่อย
เถียงนาน้อย เราไม่ไปเถียงนาน้อยแล้วลูก
เพราะว่าเราเหม็นขี้หมู
เหม็นมากเลยน่ะ นู่นน่ะ เดินอ้อมพ่อใหญ่กาไปนู่นนะ
ไหนเอาเหรอ
ดอกอัญชัน ดอกอัญชลี
เหยียบบ่ เหยียบบ่
อย่าเหยียบ
หลาได้แล้วลูกหนึ่ง
ไปย่างไป อันนี้ดอกอัญชัน
เด็ดหูให้หนูหน่อย
นี่ เปิดหูออก นางบอกว่าเอาดอกอัญชันหนีบหูให้หน่อย หันมาสิ หันมา
เอาอีก
น้องพิมพ์สวยบ่จ้า เอาถามผู้ฟังมั่ง เอ้ย ผู้ชม น้องพิมพ์สวยบ่จ้า
น้องพิมพ์สวยบ่จ้า
เอาดอกอัญชันทัดหู สวยงามนางฟ้า นางฟ้าตกสวรรค์
ไปเบิ่งค่ะ
ไป เออ ไป ตามไป ตามไป ใส่เหยื่อปู ใส่เหยื่อปู เด้อพี่น้องเขา อันนี้เขาพญากานี่จ้ะ อันนี้เขา เออ
อันนี้ต้นนี้หยัง
อันนี้ต้นลั่นทม
ต้นลั่นทมมันกินได้ไหม
ไม่ได้หรอก ไปลูกเดินไป
ออกหน่วยมามันเป็นยังไง
ไม่รู้อ่ะ ดอกมันจะเป็นเหมือนดอกไอ้อะไรเนาะ ดอกมันจะเหมือนดอกผักกระถิน ไป มันเหน็บไม่อยู่หรอกท่านี้ เอาเก็บไว้ถ้าไปเหน็บอยู่บ้าน ไป
หนูอยากถือ
ไป ถือไป
น่ะ ถ้าเป็นมือแล้ว เอาใส่น้ำมันจะเป็นมือสีม่วงเลย
จ้ะ เขาไว้ทำขนม โอ้ อันนี้สงสัยรั่ว ไป
อะไรรั่ว
นาพ่อใหญ่การั่ว
อะไรนี่
ไม้ ไปไป เนี่ย อย่าไปโยนใส่เบ็ดพ่อใหญ่กา <laughs> ไปไป
ไหนนี่ปู
เออ พ่อใหญ่กาเอาเหยื่อปู วิถีชาวบ้าน ปักเบ็ด ปักเบ็ดเอาเหยื่อปู อันนี้น้ำฮั่วบ่นี่ อือหือ ไป ไป ไปไม่ได้เลยพี่น้อง ไป พ่อใหญ่กา หญ้าทำไมไม่เกี่ยวออก ฟ้าร้องบึ้มบึ้มอีกแล้วพี่น้องมันจะตกมาอีกแล้ว โอ้ปีนี้เขาพญิกาคืองามแต่ว่า เป็นหยัง ไปไปไปฮอดบ้านค่อยเก็บบอกเดี๋ยวแม่เก็บบอกให้ ยางเลาะทุ่ง ตั้งแต่นู่นแล้วก็มานี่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  มานี่มานี่มานี่แล้วก็มานี่ไป ไปเดินไป เดินไป เดินไป เดินผ่านไปเลย เดินผ่านไปเลยผ่านไปได้ไหม เออเออ <laughs> ผ่านได้ไหม
ได้เลย
ตีนเปียกไหมไปฝั่งนี้ลูกไปฝั่งนี้
ทางนู้น
ไม่ไปอันนั้นลงหนอง ไม่ไปกับพ่อใหญ่กาไปฝั่งนี้
ไปดูพ่อใหญ่กา
ไม่ไปไปฝั่งนี้
แม่ทำไม
ก็กลับบ้านไง มันค่ำแล้วเราก็ต้องกลับบ้าน พ่อใหญ่กาใส่เบ็ดกว่าจะเสร็จ เนี่ยหญ้าก็ไม่เกี่ยวออกเนี่ยพ่อใหญ่กาเนี่ย รู้ไหมว่าเด็กเดินยากเนี่ย เนี่ย พ่อใหญ่กาเนี่ย ทำไมไม่ใส่ออกไม่ได้เกี่ยวออก อู้เขา ข้าวงาม อันนี้ข้าว อันนี้ของยายรีก็งาม
มาเมน
ของยายรีแม่ลูก
ของไม่คุณ
ฮะ
ของไม่คุณ
กุนใส่
คุณมาพี่แหละ
โอ้ ของแม่ยายลีอันนี้ของยายลี อันนี้ของพ่อใหญ่กา ไป
ไปชี้เหมือน
เออเย็บ ขยี้แล้วถิ่มซะลูกเอาถิ่มมาถิ่มมาถิ่ม ไปย่างไป อย่าไปบายเสือเด้อเสือเป็นสีม่วงเด้อ เหยียบน้ำไว้หันตีนเปียกบ่
เปียก
จะเปียกได้ยังไง ไป บ่เอาดอกเดียวแม่ถือให้ เห็นรู้จักเห็นหญ้าก็เอาออกหน่อยสิลูก อ่ะไปแล้วพี่น้องเวกงาไปแล้ว พิมพ์หันมาทำอย่างนี้สิพิมพ์ พิมพ์หันมาทำอย่างนี้สิ หันมา กางแขนออกทั้งสองแขน กางออกทั้งสองแขนลูก ไป ไป ทุ่งนาหน้าแล้ง อันนี้6 โมงแล้วจ้าณเวลานี้6 โมง ฟ้าห้องมือมั่ม รีบกลับบ้านกันเร็ว ดอกอัญชัน ดอกอัญชันคู่กับเด็ก ดอกอัญชันคู่กับเด็กน้อย เดี๋ยวแม่ทะนี่เอง ดอกอัญชันคู่กับเด็กน้อยไป แม่ถือให้ไป อู้ข้าวยายลีนี่งามว่ะ
ไม่งาม
ข้าวยายลีอย่างงามเลย
ไม่งาม
ข้าวพ่อเยกาก็อย่างงาม
โอเค
ข้าวยายลีโอ้ยดูให้นี้สิอย่างงามเลย
ข้าวไม่ดีไม่งาม
ข้าวไม่ยายลีไม่งามเหรอ โอ้ข้าวไม่ยายลีไม่งามเลย
เอานี่ออกนี่ออกลาสิเดินไปไหนนาง
อู้ยเดินไปไม่ได้ลูกไปเหยียบข้าวไม่ได้
ว่าเอานี่ออกนี่ออก
คุณข้าวอ่ะ
คุณข้าวเขาทำไปอย่างไร
คุณข้าวอ่ะมีมากมายก่ายกอง <laughs> ไป บูทใหม่ สาวน้อยกับบูทใหม่ ไป เขามางามแถละจ้าเขายายเลีย มางามแถอ้วรั่วอยู่ พี่มี่มาดูอะไรนี่
อะไร
ปลาลูกคอก ไป มันลงไปแล้ว มันกลัวเราไป ไป เห็นแต่ปลาลูกคอกกับพี่น้อง พี่น้องรู้จักบ่จ้า ไปเดี๋ยวไปถึงบ้านแม่เก็บให้ พี่น้องรู้จักบ่จ้าปลาลูกคอกนะจ้า ลายหิ้วเขา ไป ยายลีก็ไม่มาเกี่ยวหญ้า
นั่นพูดไหน
นี่ยายลี จ้ะ ข้าวพ่อใหญ่กานี่ไม่ใส่ปุ๋ยหรือยังไง
อะไร
อย่าไปเล่นสกปรกยายลีโลกจ้า ไป ข้าวยายลีนี่งาม งามจริงๆ
ทำไมมันไม่ถึงบ้านหนูนะไม่ถึงบ้าน
ใกล้จะถึงแล้วลูกไปใกล้จะถึง
ทำไมเราไม่ทำบ้านอยู่ตรงนี้
อู้มันไม่ใช่ที่ของเฮา เฮาจะทำได้ยังไง
ก็ทำอย่างนี้เลยหลายหลายบ้านเลย
ทำได้ยังไง
เข้าบ้าน
มา
อะไรแม่ทำไมมันติด
มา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  มันไม่ติดหรอก
ทำไมเนี่ยมันติด
บักหญ้ามันติดเหรอ
แม่หนูอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
เอาก็แม่อยากให้หนูอยู่ข้างหลังอะ หนูแม่ไม่เห็นหน้าหนูเนาะ
หนูตัวเตี้ย
ไป เดินเร็วๆ เห็นแต่ตูดเด้อพี่น้อง
คนตัวเตี้ยเขาต้องอยู่ข้างหน้าคนตัวสูงเขาต้องอยู่ข้างหลัง
ไป
รู้ไหม
เห็นตะนาง เห็นนางแต่ข้างหลังเด้อพี่น้องจมแปดแปดอยู่นี่
ว่าเอา จานที่มาอยู่นี่
เหรอ ไป เราจะไปบ้านแล้ว เอาทุ่งนามาให้ดูพี่น้องเอ้ยข้าว
น้องผีเสื้อเอาผีเสื้อ
นางบอกว่าผีเสื้ออยากเอาผีเสื้อ ไม่เอาหรอกลูกให้เขาอยู่กับธรรมชาติ หนูอยากอยู่ธรรมชาติไหม ถ้าหนูอยากอยู่กับธรรมชาติหนูก็ไม่ต้องไปเอาเขาลูก ปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติไปข้ามไปปูอะ ปูตายปูตายปูตายปื๊ดปากงาติดเนี่ย
ผู้ใดมาทำปูตาย
นี่จานล่ะ
นี่
ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
นี่จ้า
โอ้
นี่จ้าแล้วอยู่บ้านผู้ใด
พญกาพญกา
นี่จ้า แล้วอยู่บ้านผู้
โอ้ยทำไมข้าวตรงนี้พญกาไม่เกิดอ่ะ น้ำเต็มหม้อล่ออยู่นามิเอลีอ่ะ บูทใส่ดีป่ะจ้ะ ตีนบ่เปียกพร้อมเด้จ้ะ ไป จะถึงบ้านแล้วไปเลย รั้วไม่เยลีไม่ใช่รั้วพญกรา หือ
เอานี่อันแล้วก็ขังหนึ่งแล้วก็ขังหน่อย
ไปข้ามไป ชื่อเก่งมากค่ะ
อันนี้ต้น
เก่งมาก
อันนี้ต้นนี้ยัง
ต้นไม้
ต้นไม้
วัชพืชที่เขาไม่เอา ปะ อันนี้นางก็จะถึงบ้านแล้ว เดินตั้งแต่ทางนู้นอ้อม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 นาพญากามานี่มานี่มานี่จนมาถึงนี่พี่น้อง จนมาหอดพีแล้วเด้อพี่น้อง มีอะไรเนี่ย มีอะไรติดไหม
อะไรแม่
ตุ่งปลา
บรรยากาศ
พ่อเยกาตงปลา ไม่มีปลาถือกไป ปลาไม่ถือกเลยพ่อเยลันรัดปลาไว้ไม่ให้ปลาลง ตอนสั้นนางกับมาหอดบ้านแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel ในเด้อค่ะ ติชมมาได้อย่าเข้าไปนู่นนะ อย่าเข้าไปนู่นนะมานี่ ติชมได้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์ในเด้อค่ะน้องพิมพ์บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย